สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้น้องตู่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่แปลงนาสาธิตเราจะมาพบกับเกษตรกรตัวจริงจากประสบการณ์ใช้จริงค่ะจากสารปรับสภาพดินบานเย็นรากขาวของบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับ ท่านอบต.แดงพร้อมๆกันเลยค่ะตามน้องตู่มานะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กับอบต.แดงค่ะ
ครับ ครับผม
นะคะพี่แดงทักทายกับ คุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาถึงที่เลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงนาของผมนี่ครับ ใช้บานเย็นครับดูข้างหลังนี่ครับข้าวดีครับ
ค่ะ ค่ะ
แตกต่างกับที่ผมไม่เคยมาก่อนนี่ผมเคยไม่ได้ใช้มาใช้อย่างอื่นมาแต่ไม่ค่อยดีครับสู้อันนี้ไม่ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็นั่นแสดงว่านะคะก่อนหน้านี้ที่พี่แดงจะมาเจอสารปรับสภาพดินบานเย็นที่นาของเรานี่เคยมีปัญหาใช่ไหมคะ
มีครับ มีพวก
อย่างเช่น
ใบกรอบ
ค่ะ
ข้าวไม่เต็มเม็ด
ค่ะ
อย่างนี้เยอะเจอบ่อย แต่พอมาใช้บานเย็น
ค่ะ
ข้าวเต็มเม็ดแล้วดูได้นะครับตอนนี้เมื่อก่อนผมนับได้นะครับที่ไม่ได้ใช้บานเย็น
ค่ะ
อยู่ประมาณ 80-90 เม็ด
90 เม็ดต่อรวงใช่ไหมคะ
ต่อ รวง แต่ณตอนนี้
ค่ะ
ผมใช้แล้วบานเย็นได้ประมาณ150 130-150 เม็ดต่อรวง
โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นการทดลองครั้งแรกที่พี่แดงเองประทับใจใช่ไหมคะถามนิดนึงก่อนหน้านี้ค่ะพี่แดงใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมี
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะใช้ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณ 5ลูกครับ5ไร่
5 ลูก
5 ลูกขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำ5ลูก
ค่ะแต่หลังจากใช้บานเย็นแล้วตอนพี่แดงบอกให้ตู่ฟังมีการลดต้นทุนลงไปได้ด้วย
ก็ครึ่งกว่าๆครับประมาณนี้ผมใช้ไป2ลูก
ยังไงคะ ค่ะ
กับ5โล
ค่ะ
5โล
โอ้
ครับลดไป
ลงมาครึ่งหนึ่งเลย
ลด ครึ่งกว่าด้วยครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งกว่า
นะคะเพราะนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราเห็น แปลงนาอยู่ณตอนนี้นะคะชัดเจนมากๆค่ะหลังจากใช้สารปรับสภาพดินบานเย็นรากขาวแล้วนะคะทำให้รากแข็งแรงใช่ไหมคะพี่แดงรากยาวเร่งแตกรากเนาะ
ครับผมครับผม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยงอกงามจนออกผลผลิตมาได้1รวงถึง
ครับ
130-150 เม็ดเลยทีเดียวนะคะ
10 เม็ด ต่อรวง
ก็สุดยอดมากๆ
แล้ว ดูครับข้าวเสมอเลยครับปิ๊บไม่เคยเจอครับผมทำมาแล้วครับประมาณ8 ปีครับข้าวไม่เคยเจอข้าวเสมออย่างนี้เลยครับ
โอ้สุดยอดนะคะ
นะครับ นะครับ
ค่ะนั้นอยากให้พี่แดงฝากกับเกษตรกรไว้นิดนึงค่ะนะคะว่าเราเห็นผลลัพธ์แล้วจากการเปลี่ยนแปลงที่หลังใช้กับก่อนใช้
ครับ
ของตัวบานเย็นรากขาวนะคะเป็นยังไงบ้างพี่แดงฝากกับผู้ชมไว้นิดนึงค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดอยากรวยอย่างผมอยากข้าวอยากเสมออย่างผมได้130-150 เม็ด
ค่ะ
นะครับต่อรวงใช่ครับบานเย็นครับ ดีเยี่ยมจริงๆครับ
สุดยอดมากๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอบต.แดงนะคะที่มาให้เกร็ดความรู้กับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ